หากจะพูดถึงความสัมพันธ์ของพระมหาอุปราชามังสามเกียรติและสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลายๆคนคงจะนึกถึงภาพยนตร์ ละครที่เล่าเรื่องแสดงให้เห็นว่าสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชาไม่ได้ถูกชะตากันมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ โดยประเด็นแรกที่พระมหาอุปราชามังสามเกียรติมักจะพูดถึงสมเด็จพระนเรศวรในรูปแบบที่หมิ่นพระเกียรติว่าเป็นองค์ประกันหรือเป็นเจ้าฟ้าประเทศราชที่เป็นเฉลย ซึ่งเรื่องนี้เป็นความจริงในบันทึกประวัติศาสตร์ไหม เดี๋ยววันนี้มาติดตามชมกันค่ะ และอีกประเด็นหนึ่ง เรื่องข้อบาดหมางที่ทั้งสองพระองค์มีต่อกัน เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่ ทั้งสองประเด็นนี้ถ้าหากเราดูกันในพงศาวดารก็จะไม่ให้รายละเอียดเรื่องส่วนตัวของทั้งสองพระองค์ไว้เลย ในพงศาวดารก็จะมีแต่ภาพรวม บทบาทของหงสาวดีและกรุงศรีอยุธยาที่เป็นอริศัตรูกัน ซึ่งก็ต้องตีความเอาเองว่าชนชั้นนำของทั้งสองอาณาจักรก็คงต้องเป็นศัตรูสู้รบห้ำหั่นกันเป็นธรรมดา แต่ในพงศาวดารก็มีทิ้งปมให้เราได้คิดต่อ ถึงความสัมพันธ์ของพระนเรศวรและพระมหาอุปราชาไว้บ้างเหมือนกันค่ะ เช่น ฉากสำคัญในสงครามยุทธหัตถีที่สมเด็จพระนเรศวรได้กล่าวท้าทายพระมหาอุปราชา เสมือนกับเป็นคนคุ้นเคย ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นปมให้เราคิดต่อว่าทั้งสองพระองค์น่าจะเคยได้สนทนาปราศัยกันก่อนหน้านี้แล้วหลายครั้งค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เก็บตกประวัติศาสตร์จะมาตอบคำถามคลายประเด็นเหล่านี้กันค่ะ ประเด็นแรกเลยที่แอดมินจะทำให้กระจ่าง คือความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์เป็นยังไงกันแน่ ในพงศาวดารไทยนั้นแทบจะไม่มีระบุไว้เลย เกี่ยวกับความสัมพันธ์เหล่านั้น แต่หลักฐานที่พอจะพูดถึงเรื่องนี้จะไปปรากฏในความทรงจำของชาวกรุงเก่า กับคำให้การขุนหลวงหาวัดที่พูดเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์ โดยเราจะเริ่มจากในบันทึกของขุนหลวงหาวัดก่อนค่ะ ที่ได้เล่าไว้ว่าอันพระนเรศกุมาร ซึ่งก็คือสมเด็จพระนเรศวรในวัยเยาว์ค่ะ กับพระประทุมราชา ซึ่งก็คือพระมหาอุปราชามังสามเกียรติ ในบันทึกขุนหลวงหาวัดจะกล่าวชื่อพระองค์ประมาณนี้ค่ะ ในบันทึกได้พูดถึงเหตุการณ์ที่ทั้งสองพระองค์ได้เล่นกันตามประสาเด็กในวัยเยาว์ ประเด็นสำคัญคือในช่วงแรกนั้น ทั้งสองพระองค์ได้ชอบพอรักใคร่ต่อกัน สัญญาว่าเป็นพี่น้องเสมือนร่วมพระครรภ์เดียวกันทั้งสองพระองค์ มิได้มีความรังเกียจเดียดฉันต่อกัน เป็นที่ปรึกษาหารือต่อกันเรื่อยมา ตลอดช่วงเวลาที่สมเด็จพระนเรศวรประทับอยู่ที่หงสาวดีค่ะ ซึ่งในบันทึกก็ต้องบอกว่าฟังหูไว้หูนะคะ ซึ่งในบันทึกขุนหลวงหาวัดจะบอกว่าเสด็จมาอยู่ที่หงสาวดีตั้งแต่พระชนมายุได้10 ปี และประทับอยู่จนพระชนมายุ15 ปี ซึ่งก็แปลว่าบันทึกนี้พระนเรศวรอยู่หงสาวดี 5 ปีค่ะ ตัดกลับมาเล่ากันต่อค่ะ ซึ่งเรื่องที่ทำให้ทั้งสองพระองค์บาดหมางกันก็คือ การละเล่นครั้งหนึ่งที่ทางฝ่ายพระมหาอุปราชามังสามเกียรติแพ้สมเด็จพระนเรศวรได้รับความอับอาย และกล่าวคำที่สมเด็จพระนเรศวรรับไม่ได้ออกมาทำให้ภายหลังทั้งสองพระองค์จึงเริ่มไม่ถูกชะตากัน การเล่นกันในครั้งนั้น คนไทยรู้จักกันในเรื่องราวของการละเล่นชนไก่กันค่ะ ไก่ข้างอุปราชานั้นแพ้ไก่พระนเรศ ในเพลานั้นมิได้มีชัย ฝ่ายข้างอุปราชานั้นทั้งอายทั้งขัดอัจฉาใสจึงทำจริตแก้อายจับไหล่พระนเรศแล้วพูดว่าไก่ขุนเฉลยนี้มีชัยกับเราหนักหนา พระนเรศจึงขุ่นเคืองพระทัยคิดในใจว่าตัวเรานี้พลัดมาต่างเมือง อุปราชาจึงพูดเช่นนี้ได้ที่กลางสนาม แล้วพระนเรศจึงจำใจพูดไปตามเรื่องว่าไก่นี้ราคาค่าเมือง พระนเรศก็ขุ่นเคืองแค้นพระมหาอุปราชามาตั้งแต่วันนั้น ซึ่งคำตรัสสนทนากับพระมหาอุปราชาคราวชนไก่นี้ก็ยังปรากฏในคำให้การชาวกรุงเก่า ผิดก็แต่คำตรัสของสมเด็จพระนเรศวรค่ะที่ได้พูดไว้ต่างกัน โดยในคำให้การชาวกรุงเก่าก็ได้เล่าว่าวันหนึ่ง พระมหาอุปราชากับพระนเรศวรเล่นชนไก่ ไก่ของพระมหาอุปราชาแพ้ พระมหาอุปราชาก็ขัดใจ จึงแกล้งพูดเป็นทีเยาะเย้ยว่าไก่เฉลยเก่งชนชนะไก่เราได้ พระนเรศวรได้ฟังดังนั้นก็น้อยพระทัยผูกอาฆาตพระมหาอุปราชาตั้งแต่วันนั้น พระนเรศวรแกล้งตรัสตอบไปเป็นในว่าไก่ของหม่อมชั้นนี้ พระองค์อย่าเข้าพระทัยว่าจะชนะแต่ไก่ของพระองค์ จะชนเอาบ้านเอาเมืองก็จะได้ดังนี้ คุ้นๆกันไหมคะ ในบันทึกฉบับนี้นี่เองค่ะ ที่ภาพยนตร์ละครได้เอาไปใช้ในฉากชนไก่นั่นเอง การชนไก่ครั้งนี้เนี่ยล่ะค่ะ จึงกลายเป็นความบาดหมางใจของทั้งสองพระองค์มาตั้งแต่นั้น และทำให้เกิดเรื่องใหญ่ๆ ที่หงสาวดีไม่คาดคิดอีกหลายเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือทำให้สมเด็จพระนเรศวรตัดสินพระทัยเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยา ดังคำไทยที่ว่าขับที่อยู่ได้ขับใจนั้นอยู่ยาก ในคำให้การชาวกรุงเก่าเล่าว่า หลังจากเรื่องชนไก่จบลง พระนเรศวรทรงแค้นพระทัยพระมหาอุปราชาอยู่ตลอด ครั้งหนึ่ง จึงทรงพระดำริว่าซึ่งเราจะมานั่งน้อยหน้าอยู่ในบ้านเมืองเขา ให้เขาดูหมิ่นอย่างนี้ไม่เป็นการสมควร จำจะคิดอุบายหนีไปให้จงได้ วันหนึ่งจึงเข้าไปเฝ้าพระสุพรรณกัลยาพระพี่นาง แล้วทูลความตามที่คิดไว้นั้นทุกประการ แล้วทูลจะให้พระพี่นางเธอหนีกลับด้วย พระสุพรรณกัลยาจึงตอบว่า บัดนี้พี่ก็มีบุตรด้วยพระเจ้าหงสาวดีแล้ว จะหนีไปอย่างไรได้ พ่อจงกลับไปเถิด ตรัสแล้วจึงอวยชัยให้พรแก่พระนเรศวรว่าขอให้น้องเราไปโดยสิริสวัสดิ์อย่าให้ศัตรูหมู่ปัจจามิตรย่ำยีได้ แม้ใครจะคิดร้ายก็ขอให้พ่ายแพ้แก่เจ้า เจ้าจงมีชัยชนะแก่ข้าศึกศัตรู กู้บ้านกู้เมืองคืนได้ดังปรารถนาเทินใจความในบันทึกชาวกรุงเก่าตรงนี้ก็ไปปรากฏในละครหรือหนังหลายเรื่องเช่นกันค่ะโอเคค่ะซึ่งเมื่อสมเด็จพระนเรศวรได้ฟังพระสุพรรณกัลยาตรัสดังนั้นก็ทูลลามาสู่ที่ตำหนักชักชวนมหาดเล็กทหารคนสนิทที่พระองค์ทรงไว้เนื้อเชื่อใจราว60คนลอบหนีออกจากกรุงหงสาวดีแต่ถ้าดูจากในบันทึกขุนหลวงหาวัดการออกจากหงสาวดีรอบนี้ของสมเด็จพระนเรศวรก็สร้างความปั่นป่วนไม่น้อยค่ะบันทึกฉบับนี้ได้เล่าว่าพระนเรศจึงลอบส่งสารลับให้เข้าไปถึงพระพี่นางข้างในกรุงหงสาวดีมีใจความว่าน้องจักหนีไปพาราฝ่ายพระพี่นางนั้นกลัวพระเจ้าหงสาจักรู้จึงตอบสารลับกลับไปว่าถ้าหนีได้ก็จักไม่มรณาถ้าไม่พ้นก็จักพากันบรรลัยฝ่ายพี่น้องอย่าห่วงเลยเจ้าจงจักไปก็ตามอัจฉาใสเถิดพี่จะอธิษฐานแล้วประทานพรให้เจ้าจงไปดีให้พ้นมือภัยรีเถิดครั้นพระนเรศได้อ่านสารพระพี่นางว่าดังนั้นก็ตรอมพระทัยหนักหนาทรงคิดว่าบัดนี้เราได้เตรียมพร้อมแล้วเราจักไม่หนีเพราะเป็นห่วงพระพี่นางก็กลัวความจะแตกในภายหลังพวกหงสาวดีก็จะสั่งประหารเราเสียให้บรรลัยจำเป็นเราก็จำจักต้องไปจำใจจากพระพี่นางแล้วพระองค์จึงกำหนดเพลากับพรานป่าทั้งปวงกับพลของพระองค์ด้วยกันได้600เศษครั้นเพลาพลมาถึงแล้วก็ลอบหนีออกจากกรุงหงสาวดีพระนเรศจึงทรงกวาดต้อนทั้งมอญและลาวไปด้วยในคราวนั้นทั้งพลเก่าพลใหม่ได้ราว 9,000 ยกมาทางเมืองมอตมะไปถึงพระเจดีย์3องค์ฝ่ายหงสาวดีรู้ตัวพระมหาอุปราชายกติดตามมาแต่ก็ไม่ทันการค่ะประกอบกับในขณะนั้นพระเจ้าหงสาวดีก็ไม่ทรงขวนขวายที่จะจับพระนเรศวรกลับมาด้วยเหตุผลหลายประการซึ่งแต่ละบันทึกก็พูดไม่เหมือนกันค่ะต่อมาภายหลังเมื่อพระเจ้าบุเรงนองสวรรคตพระมหาอุปราชนันทบุเรงก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติหงสาวดีเป็นพระเจ้านันทบุเรงแต่ในต้นรัชกาลของพระองค์อังวะก่อกบฏทำให้พระองค์ต้องเสด็จไปปราบในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงไว้พระทัยให้พระมหาอุปราชามังสามเกียรติเป็นผู้สำเร็จราชการแทนปกครองหงสาวดีเป็นการชั่วคราวและในขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นค่ะหงสาวดีภายใต้การนำของพระเจ้านันทบุเรงก็พยายามที่จะกระชับอำนาจฝ่ายอยุธยาไม่ให้มีอำนาจกล้าแข็งไปมากกว่านี้ทั้งการกวาดต้อนไพร่พลทับซ้อนในเขตของอยุธยาเขตของหัวเมืองฝ่ายเหนือพิษณุโลกและพระเจ้านันทบุเรงยังมีรับสั่งให้ทำทางจากหงสาวดีมากรุงศรีอยุธยาทั้งที่ในตอนนั้นทั้งสองเมืองยังเป็นไมตรีกันอยู่เหตุนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์อังวะเป็นกบฏบทบาทของสมเด็จพระนเรศวรถ้าหากมองกันในพงศาวดารพม่าพระองค์ก็ทรงได้โอกาสที่จะเปิดศึกชิงความได้เปรียบจากกรุงหงสาวดีก่อนและอีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะตีความได้ว่าพระองค์จะได้ปะทะสู้รบปรบมือกับพระมหาอุปราชามังสามเกียรติที่เป็นผู้ปกครองหงสาในตอนนั้น ซึ่งเป็นอริกับพระองค์ ซึ่งสมเด็จพระนเรศวร พระองค์ก็ฉวยโอกาสตีหงสาวดีก่อน โดยอาศัยเหตุที่ว่าในคราวนั้นหงสาวดีได้ขอกำลังไพร่พลจากอยุธยามาช่วยรบกับอังวะ แต่สมเด็จพระนเรศวรทรงแกล้งใช้กลศึกเดินทัพไปอย่างช้าๆ และเมื่อจะใกล้ถึงเส้นทางที่จะแยกออกไปตีอังวะ พระองค์ก็กลับมุ่งตรงไปอย่างรวดเร็วในทิศทางเข้ากรุงหงสาวดี และมุ่งหน้ายกทัพอยุธยาเข้าล้อมกรุงหงสาวดีไว้โดยทันทีทำให้พระมหาอุปราชามังสามเกียรตินั้นไม่ทันได้ระวังพระองค์หรือตั้งตัวได้ ก็เกิดอาการกลัวว่าอยุธยาจะตีกรุงหงสาวดีจริง จึงได้เกณฑ์กำลังไพร่พลที่มีเข้ารักษาแต่กำแพงเมืองรอบๆกรุงเอาไว้ โดยหารู้ไม่ว่านี่คือกลศึกกลลวงของสมเด็จพระนเรศวรที่มาเพื่อกวาดต้อนไพร่พลรอบๆหงสาวดีกลับไปอยุธยาโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งหากแอดมินจะเท้าความกันไป แต่ก่อนกรุงหงสาวดีเมื่อตีเมืองใดได้ ก็จะนำไพร่พลของเมืองเมืองนั้นมาเติมรอบๆพระนครหงสา ผู้คนรอบเมืองทั้งชายหญิงจึงมากเหมือนมหานครที่ยิ่งใหญ่ตามคติความเชื่อ แต่บัดนี้อยุธยานำโดยสมเด็จพระนเรศวรได้กวาดต้อนไพร่พลเหล่านั้นรอบกรุงหงสาวดีกลับไปเติม กลับไปเสริมกำลังให้กับกรุงศรีอยุธยาแทน ในพงศาวดารพม่าครั้งนี้ไม่ได้ระบุว่าอยุธยาได้กวาดต้อนคนจากหงสาวดีไปเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็น่าจะอนุมานได้ว่าคงจะเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะทำให้พระเจ้านันทบุเรงต้องรีบเสด็จกลับมาจากศึกอังวะเพื่อมาบัญชาการรบทวงคืนไพร่พลคนเหล่านั้น แต่ก็ไม่ทันการค่ะ หากตัดกลับมาในพงศาวดารไทยก็จะเห็นว่าในศึกครั้งนี้ก็ได้เกิดวีรกรรมหนึ่งเกิดขึ้น คือสมเด็จพระนเรศวรยิงปืนข้ามแม่น้ำสะโตง สังหารสุรกัมมา และประกาศอิสรภาพ ตัดกลับมามองกว้างๆค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะมองจากในพงศาวดารไทยก็ดี หรือมองจากในพงศาวดารพม่าก็ดี ก็จะเห็นว่าการครั้งนี้ที่หงสาวดีได้รับความเจ็บอายเสียหายนั้น อยู่ในความรับผิดชอบของพระมหาอุปราชามังสามเกียรติทั้งหมด เพราะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนบิดาตนเอง แต่กลับทำอะไรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไม่ได้เลยค่ะ เหตุนี้ก็เป็นการสร้างความเจ็บแค้นให้กับพระมหาอุปราชามังสามเกียรติอย่างมาก ในขณะที่พระนเรศวรถึงจะเสด็จหนีกลับมาอีกรอบจากหงสาวดี แต่ก็เหมือนหนีมาตั้งรับในแดนตนเอง เพื่อที่จะเปิดศึกกับหงสาวดี ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในภายหลังค่ะ หงสาวดีก็ได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จจนในครั้งสุดท้าย ในสงครามยุทธหัตถี สมเด็จพระนเรศวรก็ได้โอกาสกล่าวท้าทายพระมหาอุปราชามังสามเกียรติให้มากระทำยุทธหัตถีกันตัวต่อตัว ในบันทึกคำให้การขุนหลวงหาวัดได้เล่าไว้น่าสนใจ และน่าจะเป็นความรู้แปลกใหม่สำหรับท่านผู้ชมหลายท่านในเรื่องราวของการกล่าวท้าทายกันค่ะซึ่งครั้งนั้นบันทึกเล่าว่าพระมหาอุปราชาเห็นช้างพระนเรศจึงจะจับเอาลูกกลีทิ้งใส่พระนเรศพระนเรศมิได้ทรงเกรงกลัวทรงยิ้มแล้วก็ร้องว่าดูก่อนอุปราชาท่านก็เป็นเชื้อกษัตริย์ฝ่ายเราก็เป็นเชื้อขัตติยวงศาจักทิ้งกันด้วยลูกคลีนั้นดูเหมือนเด็กเล่นควรที่ท่านกับเราจักชนช้างชิงชัยกันให้เสนาทั้งปวงดูเล่นเป็นขวัญตาจึงจักสมควรกับเราทั้งสองซึ่งตอนนี้จะให้เสนาและอาณาราษฎรมาพลอยตายด้วยนั้นไม่ควรท่านกับเราเป็นชายขัตติยะเชื้อกษัตริย์ต่อกษัตริย์จักชนช้างชิงชัยกันจึงจักสมนานไปเบื้องหน้านี้ไม่มีกษัตริย์องค์ใดแล้วที่จักชนช้างชิงชัยกันดังนี้ส่วนอุปราชาครั้นได้ยินพระนเรศว่าดังนั้นก็ชอบอัจฉาใสจึงว่าเจ้าว่ามันนี้เราชอบใจเป็นหนักหนาครั้นสองพระองค์ตรัสดังนั้นแล้วจึงห้ามทหารโยธาทั้งปวงว่าอย่าให้รบพุ่งกันทั้งสิ้นจึงตั้งเป็นกระบวนปีกซ้ายปีกขวาแล้วจึงปักธงชัยลงด้วยกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ตีฆ้องชัยกรองชัยทั้งสองฝ่ายอันเหล่าทหารก็รำแพนอยู่ด้วยกันทั้งสองฝ่ายส่วนพระนเรศกับอุปราชาก็เข้าชนช้างชิงชัยส่วนในพงศาวดารไทยพระนเรศวรก็ตรัสท้าทายพระมหาอุปราชาอย่างคนเคยรู้จักมาก่อนด้วยประโยคที่ว่าพระเจ้าพี่เราจะยืนอยู่ใยในร่มไม้เล่าเชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกันให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิดภายหน้าไปไม่มีกษัตริย์ที่จะได้กระทำยุทธหัตถีแล้วพระมหาอุปราชาได้ทรงฟังดังนั้นละอายพระทัยมีขัตติยราชมานะก็บ่ายพระกชาธานออกมารับและในที่สุดแล้วพระมหาอุปราชาก็ยุทธหัตถีแพ้สมเด็จพระนเรศวรสิ้นพระชนในสนามรบเป็นอันสรุปจบความสัมพันธ์ทั้งหมดตั้งแต่เป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันมาจนมาผิดใจกันในช่วงชนไก่แล้วทั้งสองพระองค์ก็มีความแค้นต่อกันทั้งในเรื่องส่วนพระองค์และการสงครามมาจนศึกยุทธหัตถีหากมองกันในบันทึกทางฝั่งไทยค่ะพระมหาอุปราชามารบปะทะกับทัพสมเด็จพระนเรศวรไม่กี่ครั้งแต่ถ้าดูจากในพงศาวดารพม่าแล้วล่ะก็คงต้องบอกว่าทั้งสองพระองค์ทำศึกรบกันหลายครั้งค่ะก่อนจะมาถึงศึกสุดท้ายของพระมหาอุปราชาก็คือศึกยุทธหัตถีโดยหลังจากจบศึกครั้งนี้พงศาวดารไทยยังมีการพูดถึงการมีรับสั่งให้สร้างก่อพระเจดีย์ฐานสวมศพพระมหาอุปราชาไว้ที่ตำบลตะพังตรุจบความรักความแค้นที่มีต่อกันทั้งสองฝ่ายอย่างสมบูรณ์วันนี้แอดมินก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจมากขึ้นถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์นะคะและในวันนี้หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ